17รสชาติ
ค่ะ
เท่าไหร่นะ
17รสชาติค่ะค่ะ
17 นะ นี่เลือกกันให้ตาลายไปเลยนะ
ค่ะ
นี่ขายชุดเท่าไหร่อะครับ
เริ่มต้น20 บาทค่ะ
เริ่มต้นที่20 บาท
ค่ะ
เออสั่งไว้ก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาสาหร่ายแล้วก็
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาด คุณนายนะอยู่พิกัดนะสมุทรสาครนะที่นี่นะร้านค้าหลากหลายที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ ร้านค้านี่เขาบอกว่ามีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะข้างในเดี๋ยวเราจะพา ทุกท่านเข้าไปชมข้างในนะครับเดี๋ยวดูว่ามีร้านอะไรเด็ดๆบ้างนะแต่หนึ่งร้านที่เล็งไว้นะเด็ดมากนะเดี๋ยวต้องไปดู อันนี้เป็นมันฝรั่งทอดนะ
ครับผม
อันนี้สำหรับเตรียมทอดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เตรียมลงเตา
เดี๋ยวสวัสดีมือทอดกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ อันนี้สูตรเราคิดเองหรือเปล่าหรือว่าไง
ใช่ครับ ก็ดัดแปลงมาเรื่อยๆ
อะไรนะ
ก็ดัดแปลงสูตรมาเรื่อยๆจนได้ ตัวนี้
อ๋อ
ครับ
โอ้โหดูน้ำมันใส่เทอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่พี่
ให้ดูบรรยากาศหน้าร้านนู่นคนต่อแถวรอนะ อ๋อนี่ทอดแล้วก็จะไปเขย่าด้านหน้าใช่ไหม
ใช่
มันมีกี่รสนะครับ
16 17กับเกลือครับ
17รสนะ
เจ็ดรสชาติเลือกกันตาลายเลย
นี่ เลือกกันแบบตาลายไปเลย <laughs> นะพิกัดร้านนะตลาดนัดคุณนายนะครับ
ขายทุกวัน
ที่นี่เขาขายวันไหนบ้างครับ
ขายเข้าทุกวันครับ
ทุกวันนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูเขย่าข้างหน้าเดี๋ยวดูทอดแป๊บนึง นี่นะ เดี๋ยวไปดูเขย่าด้านหน้าต่อนะครับ เดี๋ยวสวัสดีแม่ค้าก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ทั้งหมดมีกี่รสชาติครับ
มี17ค่ะพี่
17รสชาติ
ค่ะ
เท่าไหร่นะ
17รสชาติค่ะค่ะ
17 นะ นี่เลือกกันให้ตาลายไปเลยนะ
ค่ะ
นี่ขายชุดเท่าไหร่อะครับ
เริ่มต้น20 บาทค่ะ
เริ่มต้นที่20 บาท
ค่ะ
เออสั่งไว้ก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาสาหร่ายแล้วก็ปาปริก้า
สาหร่ายปาปริก้าแป๊บนึงนะคะผสมกันหรือว่าอย่างละหนึ่งคะ
อย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่งอันนี้ทอน400ค่ะ440ค่ะ
45ไม่เอาผม
ปาปริก้ากับ
สาหร่ายค่ะ45แล้วก็ปาปริก้าเพิ่มชีส
ชีสดิบ
แล้วจดก่อน
ปาปริก้าเพิ่มชีส
ค่ะ
แยกไทยหรือว่าราดคะ
แยกค่ะ ห้าไม่เอาหมู
ไม่เอาผง ราดไหมคะ ใส่ถุงกระดาษหรือว่าใส่ถ้วยคะ ค่ะ
อันนี้ลูกค้าสั่งแบบไหนครับ
อันนี้จะเป็นไม่เขย่าผงค่ะแล้วก็แยกชีสค่ะ
ไม่เขย่า แยกชีส
ค่ะ
ได้ชีสดิบใช่ไหม
ได้ค่ะ อันนี้ใส่เกลือไหมคะ
นิดนึงค่ะ
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ ของพี่เอาอะไรดีจ๊ะ
เขย่าไหมจ้าพี่ร้อนๆเลยจ้า
30 บาทไม่เอาอะไรเลย
ทางนี้กันเลยจ้าพี่ ร้อนเลย
มาเดี๋ยวดูไส้นะมีข้าวโพดนะ บาร์บีคิวนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ปาปริก้า
อันนี้จะเป็นมายองเนสค่ะแล้วก็จะอันนี้จะเป็นชีสค่ะ
มิกชีสนะโอ้โห นะเลือกได้เลยนะครับ
อีกอันหนึ่ง30
อันนี้ใส่เกลือไหมคะ
ไม่ใส่ ไม่ใส่สักอันเลย
อันนี้30 บาทเอาอะไรนะ
ชีสครับ
เพิ่มชีสแยกถุงหรือว่าใส่รวมคะ
ครับ
อันนี้เพิ่มชีส
ใช่ครับ
สแกนจ่ายนะคะค่ะหน้าร้านได้เลย
โทษนะคะอันนี้คือชีสดิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ75ค่ะ ขอบคุณค่ะ ชีสผสมไข่เค็มเอา20นะคะ ชีส แล้วก็ไข่เค็ม
พอเริ่มต้นที่20สามารถสั่ง
ค่ะ
30 40 50ได้นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าพี่ไม่รีบเดี๋ยวชิมเดี๋ยวรอชิม
<laughs>
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่รีบแล้วนั่งดีกว่า
ค่ะผงอะไรคะ
เป็นบาร์บีคิวเหรอ
สวัสดีครับ
ค่ะบาร์บีคิวค่ะ
ว้าวขนาดนั้นยอดเลย
นี่นะทอดไม่หยุดตักไม่ทันนะ
อันนี้ทอน80 บาทจ้ะขอบคุณค่ะ ของพี่เอาอะไรจ๊ะ ชีส20นะคะ
แม่ค้ารสไหนขายดีที่สุดอ่ะ
ก็จะเป็นชีสค่ะพี่
เป็นชีสนะขายดีที่สุดนะครับ
ขายดีสุดรองลงมาก็จะเป็นปาปริก้าบาร์บีคิวค่ะ
อ๋อ
ค่ะ จ้า เอาผงอะไรดีคะ20เหรอจ๊ะ
จ้า2 ถุง
จ้า
เอาชีส2ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
นี่หนีบกันแบบไม่นับชิ้นเลยครับ
ค่ะ
ฮะ
แม่ค้ากะ
แม่ค้ากะ <laughs> หนีบแบบไม่นับชิ้นเลยนะ ถ้าผู้ชายหล่อๆหนีบให้เยอะไหมเนี่ย <laughs> หัวเราะ หัวเราะถูกใจ
ก็มีบ้างก็มีบ้าง
ก็มีบ้างนะ
ขอบคุณจ้า ชีสนะคะ แล้วบัตรคิวยังไม่ได้ทำเลย
ยังไม่ทำบัตรคิวเลย จะแจกบัตรคิวเหรอครับ
ก็มีบัตรคิวค่ะพี่
ได้ทีนึงเป็นร้อยอย่างเลย
<laughs>
ซื้อทุกวัน
ค่ะ
ผมมากินทุกวันเลย นี่ confirm จากลูกค้าเลย เอาอะไรดีครับ สั่งได้เลยนะครับ
ผงอะไรดีคะ ค่ะได้ค่ะ
นี่ลูกค้าบอกเอา60 บาทเลยนะ
เขย่าผงอะไรดีคะ
<laughs> นี่
ลูกค้าเอาผงอะไรดีคะ
เอาชีสผสมกับสาหร่ายค่ะโนริสาหร่าย
ชีสผสมโนริสาหร่ายนะ
เอา60 บาทนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวดู60 บาทแค่ไหน ล้นกระปุก
ได้เยอะค่ะ
เมื่อวานหนูซื้อไป นิดเดียวไม่พอ
อ่ะไม่พอ
<laughs> อร่อยจนหยุดไม่ได้นะ น้องบอกนะ
ได้แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะของพี่เอา ชีสนะคะ
นี่ หยิบกันไม่หยุดเขย่าก็ไม่หยุดนะ นี่จะหมดอีกแล้วนี่
ว่างแล้วให้พี่20นะ
ค่ะ คุณจ้า เปรี้ยวผงอะไรดีคะ ปาปริก้านะคะ20 บาท ขอบคุณค่ะ ค่ะ
<laughs> ทำบัตรคิวด้วยครับ ไม่มีเวลาแจกบัตรคิวไหมครับบอก ครับไหมคะ แจกไม่ทันแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ ของคุณพี่คิวที่เท่าไหร่คะ หนึ่ง อ่า
เอาอะไรดีครับสั่งได้เลยนะครับ
เอา35
สามารถถ้วยหนึ่ง
ค่ะ
รสข้าวโพดนะนี่
ชีสดิบราดหรือว่าแยกดีคะ
ห้างชั้นนำ ทั่วประเทศนะครับ
ก่อนจะมาขายมันฝรั่งไปทำอะไรมาก่อนครับ
โอ้เยอะค่ะ
ฮะ
<laughs> เยอะขายของเนี่ยค่ะค่ะ
ร้อยอาชีพ เป็นร้อยอาชีพ
ค่ะ
นี่นะ
อันก็เต็มกระทะเลยอันนี้พ่อค้าใช้มันประมาณเท่าไหร่
ผ่านมาเป็นร้อยอาชีพนะ
80 กิโลนะครับ มันสดเลยใช่ไหม อ๋อนี่คือเป็นรูปสดๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มาหั่นเป็นแบบนี้ นะครับมาคลุกเคล้ากับแป้งนะครับแล้วก็นำมาทอดนะครับ
ได้แล้วค่ะ
ก็คือได้
คิวที่เท่าไหร่คะพี่
มันฝรั่งแท้ๆนะครับ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ ชีสสอง
สั่งได้เลยนะครับ
เดี๋ยวลง ไป
ข้างหลังขึ้นไม่ทันแล้วนะ
คือกรรมวิธีการทอด
สองเกลือหนึ่ง
ขอใส่เกลือแบบอย่างเยอะ
เยอะใช่ไหมคะ แสดงว่าแม่ค้าใส่ให้น้อย
กระเด็นทุกครั้ง
นี่นะแล้วก็
ค่ะโทษทีค่ะพี่
สำหรับของทางร้านนะครับ ชอบสโลแกนมาก นะเดี๋ยวให้พ่อค้าพูดดีกว่านะ ครับอันนี้สโลแกนของที่ร้านคือ
สดใหม่ใหญ่ยาวครับ
สดใหม่ใหญ่ยาว
นี่ค่ะ
นะครับไม่แพ้ใคร นะมันฝรั่งทอดนะ
สดใหม่ใหญ่ยาวไม่แพ้ใคร
จ้า
มานะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ชิ้นใหญ่ๆทั้งยาวๆชิ้นใหญ่ๆยาวๆนี่
แป๊บนึงนะคะ
ไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมลงกระทะเลยนะพาทุกท่านลงกระทะอย่างนี้เลย นี่นะครับแบบ
ของพี่เอาอะไรจ๊ะ
เอา35ใส่ถุงกระดาษ
เต็มคำ
ค่ะ
บอกเลย
พี่เอาผงอะไรคะ
เอาชีสค่ะ
นะครับทอดเนี่ยเป็นมัน
ค่ะ แป๊บนึงนะคะพี่
80 กิโล มีอีกที่หนึ่งด้วย
นี่ค่ะ
อ๋อนั่นเดอะมอลล์ท่าพระก็มี
ปาปริก้าสาหร่าย
ก็เป็นสาขาอีกสาขาหนึ่ง อ๋อของน้องนะครับ อ๋อเป็นสูตรเดียวกันนะครับก็มีอีกที่หนึ่ง เหมือนกันเลยรสชาติเดียวกัน confirm เลยนะครับ
จากที่เดียวกันเลย
มาจาก ที่เดียวกัน
จากผม
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
แป๊บนึงนะคะพี่
อันนี้เดี๋ยวผมพ่อค้าไปเอามันฝรั่งมาจากไหน สั่งตรงจากสวนมาเลยนะครับ นี่นะ เราก็จะได้ราคาที่พอทำได้นะครับ มันช่วงนี้แพงนะครับ
เดี๋ยวรออีกชุดหนึ่งก่อนนะคะ
อ๋อที่มันสั้นนี่คือโดน
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครึ่งมา
Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ เดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากนะครับแม่ค้าขอบคุณครับ
ค่ะ
นั้นเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะยาว
อันนี้